เสียงจะมาแบบเต็มเลยป่ะฮะ
แบม
เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะโอ้โห ส่งมาแบบนี้งงเลย <laughs> แหมท่านบริหารของเรานะฮะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยกับหนุ่มหล่อสุดฮอตคนนี้นะครับนนกุล
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ
หล่อไหมอื
ก็ยิ้มแต่
ม <laughs> นนกุล
ครับผม
ครับอ่ะเชิญก่อนอื่นเลยขอเชิญทักทาย ทุกๆคนแล้วก็แฟนๆซ้ายมือขวามือด้านหลังมาทั่วทุกสารทิศเลย
ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาหาเช่นเดิมเลยนะครับ
นี่
อ๋อ谢谢
อ่ามี inter fan ด้วย
Inter fans
很帅吗非常帅我吗
เขาชมเหรอ
นี่นี่โอ้โห หนุ่มฮอตนนกุลสบายดีนะฮะ
สบายดีครับพี่
เยี่ยมมากดีใจที่ได้เจออีกครั้งหนึ่ง
เช่นกันครับ
ครับผมอ่ะขออนุญาตถามเมื่อกี้ถามคุณนัทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะถามนนกุลบ้างว่าบ้านที่หลับหลับสบายในนิยามเรามันเป็นยังไง
ครับ ครับ บ้านที่หลับสบายก็เท่ากับความสบายใจเนาะเพราะฉะนั้นผมว่าเอ่อสำหรับผมเนี่ยบ้านที่หลับสบายของผมก็คือจะต้องมี space ที่สามารถแชร์โมแชร์ moment ร่วมกันได้กับคนในครอบครัวนะครับ แล้วก็แชร์ได้เท่านั้นไม่พอนะครับ คือสุดท้ายเนี่ยชีวิตคนเราก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวบ้างเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องมี space เพื่อพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนในบ้านด้วย เพราะถ้าเกิดสองเหล่านี้มีครบปุ๊บชีวิตมันจะ balance มากๆนะครับสำหรับชีวิตครอบครัว
จริง
ครับผม
เนอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะสิ่งที่พูดมานะฮะแล้วก็
ใช่
space เนอะถึงแม้ว่าเราสนิทกันขนาดไหนแต่เราก็ต้องมีแบบในช่วงที่เอ้ยเรามีมุมส่วนตัวของเราให้ได้
ใช่
enjoy บ้าง
ใช่ครับ
งั้นก็คืองั้นถามต่อเลยเรื่องมุมโปรด แต่นี่ขอถามทุกท่านเลย อยากทราบในบ้านที่เราอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับผม
จะต้องมีมุมโปรดมุมหนึ่งใครอยากตอบก่อนดี
อ่าได้ครับ
นนกุลนะอ่ะได้ มีไหมบ้านเราคือจะต้องมีมุมที่เอ้ยเราชอบที่สุดเลย
ได้ครับ ครับเอ่อมุมที่ชอบที่สุดของผมก็ค่อนข้างจะพื้นฐานมากของผมจะชอบห้องนอนนะครับเพราะว่า
ห้องนอน
เป็นห้องที่เราเหมือนกับช่วงนี้เราทำงานเยอะมากแล้วเหมือนกับว่าพอเราได้กลับบ้านเราได้อาบน้ำเสร็จปุ๊บเราเข้าห้องนอนเนี่ยรู้สึกได้ผ่อนคลาย
อืม
relax อะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรก็ทำครับผม
จริง
ใช่
เนอะห้องนอนคือเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ตอนนี้ทุกคนนึกตามนะครับว่าอยู่ในห้องนอนกับคุณนนท์คุณเป็นยังไง
ใช่ครับ
เอาเว้
เออ
แฟนคลับนี่ยิ้มเคลิ้มเลยนะ
ย จักกะจี้แล้ว จักกะจี้ตามไปแล้วเออเนอะครับแบบแอร์เย็นๆ เตียงสบายๆ นุ่มๆ ให้เราได้พักผ่อนให้เราได้ recharge แล้วก็พร้อมที่จะลุยงานต่อในวันรุ่งขึ้นเนอะงั้นห้องนอนก็เป็นคำตอบที่ดี
ครับผม ครับผม ใช่
ห้องนอน คุณ
เชิญคุณนัทครับพอได้เลยครับผม
คุณนัทอ่ะคุณนัทครับ
ก็ห้องน้ำนะครับ ผมคิดว่า
อ๋อ ทำไมล่ะฮะ
เราห้องน้ำแต่ไม่ต้องคิดภาพตามแบบที่ออยบอกนะ
อ๋อ อ๋อ
คุณต้องรีบอธิบายฮะจะได้ไม่คิดภาพตาม
อ๋อ มันเป็นหมายถึงว่าเวลาอะอย่างมุมครีเอทีฟเลยผมคิดงานออกตอนอาบน้ำสระผมมากเลย
เฮ้ย ที่เขาบอกว่าเป็น shower thought อย่างเงี้ยเหรอ
ลมผ่าน อ่าลมผ่านน้ำมาแบบน้ำผ่าน หัวมาเงี้ยเฮ้ยมันคิดออกอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออพอเสร็จแล้วรู้สึก
เออ
fresh แล้วก็ออกมาทำงานต่อได้หรือ หรือในแบบที่เวลาช่วงเวลาทบทวนหรืออะไรพวกเนี้ยจริงๆช่วงอาบน้ำมันดีมาก ผมรู้สึกว่ามันมีการมันมีความ
เออ
therapy นิดนึงนะแบบตอนน้ำมันมาโดนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าทั้งร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยู่กับตัวเอง
เออ
แล้วก็เลยสร้างทั้งทั้งปลอบตัวเองด้วย
เออ
สร้างความมั่นใจกับตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นึกออก ดูแล้วแต่เลยครับคือ
อืม
ถ้าสี่ชั่วโมงก็เคยห้าชั่วโมงก็เคยสิบสองชั่วโมงก็เคยสิบแปดชั่วโมงก็มี
โอ้ งั้นอ๋อถ้าจะตอบ race ก็คือ4ถึง18นะฮะ
ใช่ แล้วแต่ผมเป็นคนที่นอนได้เรื่อยๆจริงๆแบบว่าเออก็แบบนอนตื่น
ก็แล้วแต่
นนนนกุลชอบนอนฝั่งไหนครับ
ขึ้นมา
ซ้ายหรือขวา หรือนอนนอนตรง
เริ่มลึกเริ่มลึก
โอ้
ๆ ถามแทนแทนแทนแฟนแฟนคลับ
ถ้า อ๋อครับผมถ้าถ้ามุมโปรดน่าจะนอนข้างแบบซ้ายครับ
ซ้ายเหรอ
ซ้ายซ้ายปลอดภัยใช่
อ๋อเหรอเอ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 อเ
ใช่ฮะ
มีภาพ
ดี๋ยวคืนนี้ไปนอนฝั่งซ้ายกันนะฮะ
ครับ
หรือนอนฝั่งขวาจะได้เอ๊ะเหมือนหันหน้ามองนนกุลอ่า
ครับผม
อ่ะพอของปากของคอมาที่คุณปอยบ้าง
ครับ
มุมโปรดครับ มุมโปรดของบ้าน
เออผมเองเนี่ยจะจะชอบโต๊ะกินข้าวนะครับผมรู้สึกว่าโต๊ะกินข้าวเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แปลกครับ
อืม
มันมีหลายฟังก์ชันมากเลย
อืม
แน่นอนแหละครับ เราไปไปทานข้าวที่นั่นนะครับ เราไปนั่งคุยกับคนในครอบครัวที่นั่นนะครับ เราอาจจะนั่งทำงานด้วยนะครับ บางทีเราอ่ะบางทีมีพัสดุกล่องใหญ่มา เราก็ไปเปิดกันที่โต๊ะกินข้าว ผมว่ามันเป็นพื้นที่ที่ใช้ใช้ได้หลากหลาย
โอ้อันเรื่องนั้นแน่ใจใช่ไหมฮะหรือว่าแกะพัสดุโอเคครับผม
เออ
โอเค
เหมือนกำลังเล็งๆ สร้างบ้านปลูกบ้านอยากมีบ้านหลังใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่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 มีส่วนลดไหมครับ
เหรอ อ่าฮะ เอา
แน่นอนครับปรึกษาผมได้นะครับคำคำถามแรกคือ
อ๋อ
อันนี้คือสร้างบ้านเพื่อขยายครอบครัว
อ๋อ
หรือ
เอาดะ
intention อะไรครับ
เอาแล้ว
อ่า
จะได้ให้ให้คำปรึกษาถูกครับ
อ๋อครับผมถ้าถ้าถ้าเบื้องต้นก็สำหรับครอบครัวตัวเองอย่างเดียวก่อนครับผมเพราะว่าเหมือนกับเราอยู่คือทางตั้งแต่โตมาเนี่ยเราผมจะเป็นบ้านประเภทแบบรวมออฟฟิศด้วยทีนี้เนี่ยพอเราอายุมากขึ้นคุณพ่อคุณแม่อายุมากขึ้นนะครับเราก็อยากรู้สึกว่าแบบเออเราอยากจะมี
อืม อืม
space แยกที่เป็นบ้านก็บ้านไปเลยที่ทำงานก็ที่ทำงานไปเลย
อ่าอันนี้คือเบื้องต้น
ครับ นี่คือเบื้องต้น
แล้วถ้าเบื้องแล้วถ้าเบื้องหลังอะฮะ
ก็เอ่อใกล้ๆกันก็ดีฮะแบบว่าปลูกแบบครับผม
อ๋อเหรอ แหมคุณปอยชงแทนพิธีกรแล้วนะฮะ เกือบตกงานแล้วนะฮะเนี่ย
นอกจากผู้บริหารนี่เป็นพิธีกรด้วย
ใช่ครับนั่นสิฮะแหมจังหวะโบ๊ะบะนะฮะเนี่ย
โอ้โห สุดยอด ครับผม
อ่ะแต่ที่อยากจะถามเมื่อกี้ก็คือเห็นว่าเล็งๆจะซื้อบ้าน
ครับผม
อยากจะถามว่าแล้วเราดูองค์ประกอบอะไรบ้าง เราให้ความสำคัญกับอะไรบ้าง ถ้าแบบเฮ้ยกำลังจะดูบ้านหลังหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับเอ่ออย่างแรกเลยคือที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับมั่นคงแข็งแรงนะครับเพราะว่าเรามันคงไม่มีทางเกิดความสบายใจได้เลยนะครับถ้าขาดสิ่งนี้ไปสำหรับบ้านหลังหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเออโครงสร้างเป็นยังไงแข็งแรงไหม
อืม
เอ่อแล้วก็วัสดุที่ใช้ก่อสร้างมันได้มาตรฐานไหมอันนี้คือเบื้องต้น
เออที่ Sammakorn เป็นไงฮะเรื่องเรื่องโครงสร้างเรื่องความแข็งแรง
อันดับหนึ่งเลยครับ
อาจจะจะอ๋อโอเค
ไม่แพ้ใครแน่นอน
อ๋อไม่แพ้ใครโอเค
เราอยู่มา 50 ปีแล้วนะครับเป็นเป็นเอ่อหลักฐาน
เออ อืมเออ
ยืนยันได้เลยนะครับว่าคุณภาพดีแน่นอน
โอเคโอเคอ่ะเยี่ยมเยี่ยม
ครับผม ครับผมแล้วก็
มีประเด็นไหนอีกฮะ
เรื่องที่สองนะครับผมว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะเอ่อทุกๆที่มันเหมือนกับฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันผมว่าการใช้งานสำคัญมากๆนะครับผมอยากให้มันมีความ flexible คือในตัวบ้านเนี่ยบางทีเอ่อห้องรับแขกอาจจะเป็นปรับนิดปรับหน่อยอาจจะเป็นห้องที่ใช้ทำอย่างอื่นไปด้วยได้ หรือว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมี
เออ
co co-space ซึ่งแบบเป็นห้องครัวบวกห้องรับแขก แต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดอยากกั้นก็มีอ่าเลื่อนผนังกั้นเข้ามาปิดอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะช่วยประหยัดพื้นที่ด้วยประหยัดทรัพยากรด้วยแล้วก็ประหยัดงบประมาณของผมด้วย
อ่า เออ ถูก ครับ เอาก็จริงเนอะแล้วก็ตอบโจทย์หลายฟังก์ชัน
แล้วก็ได้ประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็
เนอะเอาแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วอันนี้
อย่าง ครับผม
Sammakorn เป็นไงฮะเรื่องฟังก์ชัน
คุณขอบคุณคุณแบมนะครับ บ้านเดี่ยวเราเนี่ยสร้างแบบ conventional นะครับฉะนั้นเราทำมาเพื่อให้มีความยืดหยุ่นอยู่แล้ว
ครับผม
คุณสามารถรวมห้องนะครับ
ครับ
กั้นห้องนะครับ space อะไรไม่พอเนี่ยคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็เรารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเป็นตัวตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่อยากทำในบ้านนะครับหลายอย่าง
ครับผมนี่อ่ะ
อย่างสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของ
อ่าฮะ
ทำเลนะครับผมเอ่อผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับงานผมด้วยละกัน
ทำเล
คือความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับทาง Sammakorn เป็นยังไงบ้างนะครับ
ล่าสุดเรามีโครงการอยู่ที่พัฒนาการนะครับ เพียง 5 นาทีจากทองหล่อเท่านั้น
เอ
โอ้
เอง
อ
โอ้ยตรงทุกอย่างเลย
เป๊ะเป๊ะติ๊ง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 
โอเคครับผม
เออเซลล์ขอใบจอง
รับไปเลยครับ Park Heritage
เออ
เอาแต่ว่าเอาจริงๆนะ นี่คือสิ่งที่ Sammakorn พยายามอยากจะบอกมาโดยตลอดว่า คือเข้าใจ
ครับ
คนทุกยุคแล้วก็คนรุ่นใหม่ด้วยไลฟ์สไตล์มีการเปลี่ยนไปเนอะการดำเนินชีวิตเปลี่ยนไป แต่ก็พยายามที่จะตอบโจทย์ผ่านบ้าน
อืม
ที่สุดท้ายแล้วมันก็คือการหลับได้อย่างสบาย
ใช่
แล้วนนกุลยังพูดเองเลยว่าเอ้ยชอบห้องนอนเพราะว่าชอบนอนได้ตลอดเนอะแล้วคือเนี่ยการหลับสบายบางทีมันเป็นสิ่งที่เรามองข้ามนะ แต่จริงๆแล้วเป็นเป็น
สิ่งที่สำคัญมากๆใช่
foundation สำคัญมาก ๆ เลย และแน่นอนครับ KOL สุดหล่อของเรานนกุ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล ขอบพระคุณครับ ขอถ่ายภาพด้วยกันเป็นที่ระลึกนะฮะ
เขา hardcore นะ เขารักแบบ hardcore นะ
ไม่หยิบไมค์มา อะไรนะ อันไหนอะ ดึงดิแม่